สวัสดีจ้า อาหารเช้าบ้าน Nong Naja วันนี้ก็น้องจะพาคั่วหน่อไม้นะคะคั่วหน่อไม้ดองใส่กับหมูจ้ะ แล้วก็จะมีพริกจินดาแดงตำใส่กระเทียมจ้ะ ง่ายๆนะคะ เครื่องปรุงก็เหมือนเก่าแต่จ้ะซอสฝาเขียว น้ำมันหอยชูรสรสดีจ้ะน้ำตาลแล้วแต่ปรุงตามใจชอบของแต่ละบ้านนะคะ แล้วก็นี่เก็บใบยี่หร่ามาเก็บใบมะกรูดสดๆจากต้นมาใส่จ้ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยนะคะ มาผัดกันเลยค่ะ หน่อไม้มันก็ ทำเมนูได้หลากหลายนะคะ เราแล้วแต่ว่าเราจะมาพลิกแพลงทำอะไรบ้าง วันนี้บ้านน้องก็จะมาคั่วค่ะ มาคั่วหน่อไม้ใส่หมูนะคะ อาหารเร่งด่วนตอนเช้า <laughs> ง่ายๆจ้ะเนาะ เดี๋ยวคั่วหมูให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่หน่อไม้ค่ะ จ้ะเอาหน่อไม้ลงเลยจ้า จานไว้ใส่
เปลี่ยนนะ
ผัดให้เข้ากันก่อนค่ะ เอาที่เอาเครื่องลงเลย ปรุงรสตามใจชอบนะคะ จ้ะใบมะกรูดลงจ้ะใบมะกรูดอย่างเดียวกัน ใส่ใบยี่หร่าจะสุกแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าเนาะ ของเราปลูกไว้มีอะไรเราก็เก็บมาใส่จ้ะ อร่อยอร่อยเด้อจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟเลยนะคะ ปิดไฟค่ะ จะตักเสิร์ฟเลยค่ะ อย่างนั้นคลิปเช้านี้น้องก็ฝากไว้ด้วยคั่วหน่อไม้ดองใส่หมูนะคะ อร่อยอร่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้าน Nong Naja ให้หน่อยนะคะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทั่วโลกค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ